ครับทุกคนตอนนี้เบียร์ก็ เดินทางนะครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมนะฮะ ล่าสุดนะครับ เบียร์เห็นกระเป๋าวางอยู่หน้าห้องครับพี่น้อง นะครับ ล่าสุดเห็น ถุงเสื้อผ้าอยู่หน้าห้องนะครับ เสื้อเบียร์ตัวนี้ อันนี้คือเสื้อผ้าของบ่าวเบียร์นะครับแล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวน้ำ แล้วก็มีเสื้อ นะครับ ล่าสุดครูติ๋วได้เตรียมเสื้อผ้าให้บ่าวเบียร์แล้วนะครับผม นี่เลย นะครับ แล้วก็เสื้อผ้าบางส่วนเนี่ยก็กำลังซักเสื้อผ้านะครับอยู่ข้างล่าง นะครับเพิ่งอาบน้ำแล้วพี่น้อง เข้าห้องกัน ตอนนี้ครูติ๋วก็นอนแล้วนะครับ ครูติ๋วนอนแล้วนะครับผม ตอนนี้มันก็เดินทาง มาถึงบ้านแล้วนะครับก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่มากับบ่าวเบียร์นะครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณ พี่นัทขอบคุณพี่เพชร ขอบคุณพี่หนูนานะครับขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะครับที่ ให้กำลังใจบ่าวเบียร์นะครับผม ตอนนี้ มาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ พักผ่อนนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะถามครูติ๋วพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า เตรียมเสื้อผ้าให้บ่าวเบียร์ไว้หน้าห้องนะครับผมก็ อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาลุ้นกัน นะครับตอนนี้เบียร์กำลังซักเสื้อผ้าอยู่ทุกคนเดี๋ยวไปดู ปั่นผ้าไว้นะครับ มาแล้วหรอมั้ง ปั่นผ้าไว้ข้างล่างนะครับ อ้าวเป็นไง โอ้มันเปิดน้ำ ลืมเปิดน้ำไม่ต้องซักผ้าลืมเปิดน้ำ เดี๋ยวก็จะซักเสื้อผ้าไว้ตากไปแล้วก็ พรุ่งนี้น่าจะแห้งนะครับผมนะฮะ นะครับ ก็วันนี้ <sighs> 2-3 วันที่ผ่านมาเบียร์ก็เสร็จ ภารกิจนะครับ ก็ กลับมาถึงบ้าน ทุกคนก็นอนหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามาฮอดดึกเด้พี่น้อง มาฮอดก็อาบน้ำก่อนเพราะว่าเหนียวตัวนะครับ เหนียวตัว นะครับ มื้อเช้านี่ก็บ่ได้อาบน้ำเด้จ้ะ มีแต่แปรงฟันน้ำบ่ได้อาบมื้อเช้านี่ยอมรับเลยว่าไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็ ไปเลาะพุ่นไปเลาะขี้นะครับผมนะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมาตากผ้ากัน เดี๋ยวเนาะ ดูทำแกงส้ม นี่ งงอยู่เด้พี่น้อง เบียร์ก็งงกับเสื้อผ้าอยู่นะ เตรียมเสื้อผ้าให้เรียบร้อย นะครับ แต่ว่าข้อยก็อาบน้ำแล้วล่ะ ปิดไฟห้องน้ำ เหลือแค่ตากผ้านะครับ แล้วก็ตากผ้านิดหน่อยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาต นอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะได้ไปไหมนะครับผม